การฝึกมันก็ไม่เชิงเรียกว่าเป็นการฝึกอะเนาะมันก็เหมือนกับ การเขียนการ์ตูนมันเป็นงานอดิเรกของเราอะค่ะเหมือนถ้าคนบางคนอาจจะเลิกเรียนแล้วอาจจะชอบไปเล่นกีฬาเล่นดนตรีอะไรเงี้ยสำหรับเราก็คือการวาดรูปมันเป็นเหมือนการพักผ่อนอะไรเงี้ยเราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการที่เราจะต้องฝึกฝนเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราทำสิ่งที่ชอบไปทุกวันทุกวันเงี้ยค่ะก็เรียกว่าวาดการ์ตูนใน ไปทุกวันเลยจริงๆคือเหมือนเลิกเรียนก็วาดระหว่างวันก็แบบมีเอามาเขียนเล่นตามสมุดเรียนด้านหลังชีทที่เรียนพิเศษอะไรเงี้ยคือมันก็อยู่กับเราตลอดจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าวันที่เราไม่ได้สังเกตว่าตัวเอง ตั้งใจที่จะวาดเนี่ยค่ะคือเหมือนก็วาดเล่นๆไปด้วยความที่ไม่ได้คิดว่ามันต้องสวยหรือว่าต้องสมบูรณ์อะไรเงี้ยมันก็เกิดแบบเหมือนเจอลายเส้นของตัวเองในตอนนั้นแล้วก็พอเจอแล้วก็เลยเอ้ยรู้สึกว่าเราชอบลายเส้นนี้มันดูเป็นตัวเราเงี้ย ก็เลยเริ่มใช้ลายเส้นนี้ในการวาด ในการบันทึกตอนช่วงเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆก็เหมือนกับการฝึกฝนมันก็มีส่วนเพราะว่ามันถูกใช้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ลงสี หรือว่าการลงโทนอะไรต่างๆที่มันจะต้องใช้อุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์มาร่วมด้วยเงี้ยตรงนี้ก็ต้องใช้การฝึกในช่วงแรกค่ะมันก็เกิดจากความสนใจ ต่อสิ่งสิ่งหนึ่งของเราอะเหมือนกับว่าเราชอบอันนี้เราก็จะแบบ ไปค้นคว้าดูว่าตามอินเทอร์เน็ตว่าวิธีการต้องทำยังไงต้องไปใช้อุปกรณ์แบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นการฝึกด้วยตัวเองทั้งหมดเลยค่ะก็ไม่เคยได้ไปเรียนคอร์สอะไรเลย